สวัสดีครับผม กลับมาพบกับช่อง ป๊อกกี้1980 Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอและรีวิวสินเชื่อ JS Money นะครับ เป็นบริการสินเชื่อเงินด่วนทันใจนะครับ เงื่อนไขไม่ยุ่งยากอนุมัติไวนะครับ ดอกเบี้ยต่ำถูกกฎหมายนะครับ มีหลายสาขานะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเงื่อนไขและคุณสมบัติ นะครับ จากในเพจของเขาเลยนะครับ พิมพ์ไปเลย JS Money หรือว่าโทรไปที่ 093 130 3499 นะครับ 3499 นะครับ เบอร์โทร 093 130 3499 นะครับ เดี๋ยวคุณสมบัติรายละเอียด และเอกสารมีอะไรมั่ง เรามารับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะมารับชมก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย JS Money เป็นสินเชื่อเงินด่วนนะครับ ที่สามารถสมัครได้จากทางเพจนะครับ หรือว่าเว็บไซต์ Google นะครับ หรือว่าโทรไปสอบถามตามที่เบอร์โทรที่ผม กล่าวไว้เมื่อกี้นะครับ เป็นสินเชื่อหลายอย่างนะครับนี่มีทั้งสินเชื่อโฉนดที่ดิน สินเชื่อครอบครัวนะครับวงเงิน พิเศษสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ สินเชื่อส่วนบุคคล นะครับวงเงินพิเศษสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับ ถ้าเราเครดิตดี วงเงินเราจะสูงกว่านะครับ ก็คือไม่มีหนี้เสียไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีสินเชื่อรถทุกประเภท สินเชื่อกลุ่ม3คนนะครับ สินเชื่อกลุ่มเกษตรกร สินเชื่อกลุ่มเจ้าบ้านประมาณนี้นะครับ ถ้าต้องการเงินด่วนก็สามารถไปที่สาขาได้เลยนะครับ มีประมาณ 48 สาขาในพื้นที่ 6 จังหวัดนะครับย้ำ 6 จังหวัดเท่านั้นนะครับ <coughs> ดังนี้มีพิษณุโลก สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร และนครสวรรค์นะครับ แต่ในกรุงเทพและเขตอื่นผมยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมสอบถามข้อมูลมาให้ หาข้อมูลมาให้ว่าในกรุงเทพหรือว่า ภาคอื่น ที่ไม่ใช่ภาค ที่ผมจังหวัดนอกจากจังหวัดอื่นนะครับ ผมจะสอบถามมาให้ดูนะครับเปิดให้บริการทุกวัน จันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ ตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 17 นาฬิกานะครับ สามารถติดต่อ สอบถาม ทางเบอร์โทรแล้วก็ inbox แล้วก็ LINE @JS Money Hotline ได้เลยนะครับ หรือว่าจะไปเข้าไปที่เว็บไซต์ JS Money นะครับ .com นะครับ เงื่อนไขก็เป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเข้าไป ทางเว็บไซต์ให้ดูมันมีจริงหรือเปล่า ปึ๊บรอสักครู่ครับผม เป็นของ JS Money นะครับนี่ขึ้นมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ มีหลายสินเชื่อแล้วก็ขอสินเชื่อนะครับนี่ใส่ชื่อนามสกุล อันนี้ก็คือสมัครออนไลน์นะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมานะครับจะมีส่งข้อความหรือว่าโทรมา ว่าเรามีสิทธิ์สมัครไหมเข้าข่ายไหมนะครับเงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับทางบริษัทของเราของเขานะครับ ชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์สินเชื่อที่สนใจแล้วก็กดส่งข้อมูลไปเลยนะครับ นี่นะครับ แนะนำเลยสินเชื่อ JS Money นะครับ นี่มีหลายอย่างเลยครับผม